สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel ช่องประจำนัดเลนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Camry นะครับ ACV ห้าสิบ นะ มาเปลี่ยนวิทยุ Android นะครับคันนี้พี่เจ้าของรถมาจากพัทยาเอ้ยไม่ใช่ใช่มาจากบางแสน พี่เขาบอกว่าดูคลิปมานะครับ ก็เลยเข้ามาให้ทำตอนนี้ผมรื้อวิทยุมาแล้ว คลิปเก่าเคยมีนะ เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวผมจะวางไอ้ จี พี เอส ตรงนู้นเดี๋ยวผมจะถอดเสาประตูก่อนเพราะเนี่ยกำลังจะถอดเสาประตูแล้วเดี๋ยวน่าจะมีปัญหา มันจะถอดยากนิดนึงพอดีว่าพี่เขาเป็นแฟนกันเสร็จแล้วพี่ผู้หญิงอ่ะเขาไม่รู้จักผมหรอก แต่พอพี่ผู้ชายอ่ะเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วก็ดูคลิปมาแล้วก็บอกว่าต้องมาให้ผมทำพี่ผู้หญิงเขาก็เลยเอารถมาให้เราทำทีเนี้ยกำลังทำอยู่แล้วก็คุยไปทำไปถูกคอครับกลายเป็นว่าคุยคุยแล้วถูกคอพี่ก็มีอ่าอะไรวะตาโตอ่ะ อี เค พี่เขามี อี เค ผมมี อี จี อยู่ผมมีสามดอยคุยกันถูกคอเลยทีนี้แล้วก็ไม่ได้คุยภาษาอังกฤษนาน เริ่มได้คุยเริ่มได้เคาะสนิมสนุกดีครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมารื้อรถแล้วถ้าเกิดว่ามีคุยภาษาอังกฤษไปบ้างนะ ถ้ามันไม่ถูกไวยากรณ์หรือพูดไม่ถูกอะไรยังไงนะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าพอพอพูดได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะพอพอได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะมารื้อกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีถอดถอดไหนอธิบายเดี๋ยวอธิบายพี่เขาเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวใจนี่นะมาเอามาแล้วเรามาลุยกันตอนนี้เราจะติดจอนะครับ แล้วก็กล้องก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะรื้อเสาออกก่อน เพื่อที่จะติดกล้องด้านบน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาวิทยุเดี๋ยวตอนเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเอาวิทยุมาเสียบ แล้วก็ลงแอป แล้วก็เช็คกล้องหลังก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทั้งหมดนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าสายมันมีปัญหาหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะเดิน ถ้าสายมีปัญหาเราจะได้เปลี่ยนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเราเดินเสร็จแล้วเรามาต่อ พอมันใช้งานไม่ได้เงี้ยเราก็เสียเวลาเราด้วยด้วยนะอ่ะมาเรามาดูกัน อันนี้สายที่เขาแถมมาในหน้ากากนะ เส้นนี้มันจะเป็น ยู เอส บี นะ ยู เอส บี เราเสียบเส้นนี้เลยสีเทานี่เลย อ่ะนี่เส้นนี้นะ มันจะเป็น ยู เอส บี นะ แล้วแต่นะบางเจ้าก็มีแถมบางเจ้าก็ไม่มีแถม ถ้ามีแถมก็ดีครับใช้ได้ เสียบเข้าไปเลย มันจะได้ใช้กับอ่า ยู เอส บี เส้นเก่า อ่ะปึ๊บนะเสร็จแล้วก็ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะ มีสามอัน เสียบให้ครบ ดูพินดีๆนะ อย่าให้มันเบียด อย่าให้มันบิดไม่ใช่อย่าให้มันเบียด อย่าให้มันบิด ดูพินดีๆอันนี้ อันนี้เป็นปลั๊กสายอากาศนะ ปลั๊กสายอากาศเขาอยู่นี่ อึ๊บ อย่างงี้ เสร็จแล้ว ยู เอส บี เก่าเขาน่าจะอยู่ในเก๊ะอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้อ่า จี พี เอส จี พี เอส วางนู่น เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปก่อน เข้าไปในให้ได้ในระดับหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว จะลอง กล้องถอยลองอะไรก่อน แต่ว่าถ้าเราวางเลยเดี๋ยวมันจะไปขูดรถนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา อ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้ก่อน สาย ยู เอส บี เนี่ยเขามีมาสองเส้นเห็นไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้นี้แทนเส้นหนึ่ง เราดูที่หัว อันนี้มันจะเป็นสี่ pin หัวสี่ pin นะครับ เราเอาสายหัวสี่ pin ออกก่อน อ่ะอีกอันนึงจะเป็นสายหัวหก pin นะ แต่มันก็มีแค่สี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือแค่สองเส้นนี้ ไอ้สายหัว หัวหก pin เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาต่อกล้อง อ่ะเอาดูนะ ยู เอส บี นะ เสียบนี้ก่อน ไม่ต้องงงครับ อย่างที่ผมบอกในหลาย ๆ คลิป ถ้าเสียบลงก็คือใช่ครับ เสียบไม่ลงคือไม่ใช่ นะ ต่อไปนะ อันนี้มันตึงเดี๋ยวค่อยต่อ ปลั๊กหางกระรอก ผมชอบเรียกปลั๊กหางกระรอกเพราะว่ามันเป็นหางพุ่มพวง อันนี้ก็จะเป็นชุดสาย เอ วี นะครับ จะมีคนถามอยู่ว่าไว้ทำอะไรก็ไว้เผื่อมีปีมี power นะ เราก็เสียบต่อจากนี้ได้ ไม่เสียบไปก็ได้นะ แต่ว่ารถลูกค้าทำทำหน้าร้านผมผมต้องเสียบไปให้หมดนะครับ เผื่อลูกค้าจะใช้ที่หลัง จะได้ไม่ต้องมานั่งหาว่าช่างนัดสายอยู่ไหนนะ ผมใส่ให้เรียบร้อยแล้ว เส้นนี้นะครับเป็นสายกล้องถอยนะ อ่าฮะแล้วก็ เท่านี้แหละ <laughs> แล้วก็เท่านี้แหละ อ่ะ อันนี้สาย ยู เอส บี เหมือนกันเส้นหนึ่งที่เราต่อจากตรงนี้นะ อ่ะ เราเสียบ มันตึงนะ เดี๋ยวผมต่อเสียบที่หลังดีกว่า เสียบนี้ก่อน เสียบไฟก่อน เพราะว่าเนี่ยที่เราต้องใช้ก็คือเราต้องใช้ไฟเนี่ยแหละ ปึ๊บ ขออนุญาตนะแล้วเสียบข้างหลังนี่ ผมละกลัวจริงๆเลยเพราะว่าขา ผมเสียบขานี้ไว้ กล้องอ่ะผมเสียบ ผมต่อขาไว้เพราะว่าถ้าไม่ใส่ขามันจะไม่อยู่นะทีเนี้ย อีขาเนี่ยแหละมันจะไปล่อขูดรถเป็นรอยนะ ต้องระวังให้ดี อ่า แล้วเราก็พิงไว้อย่างนี้ก่อน อ่า on ยู เอส บี อ่ะ can use นะ on on ยู เอส บี this อ่า have two ยู เอส บี the อ่า but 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 use one and and this one in this yes can can use this โอเคนะครับ อ่า กล้องนะครับ เราจะมีสายชุดแบบนี้ นี่ นี่นะ อันนี้ก็คือสายมันพันมากันหมดเลย เดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อน เมื่อกี้คุยเขาเขามันมันมันไม่เรียกว่าคาเมล่านะ มันต้องเรียกว่า dash cam นะ กล้องบันทึก กล้องบันทึกรถ อ่า นี่สาย ยู เอส บี นะครับ ต่อกับกล้อง ผมเอากล้องขึ้นมาให้ดูก่อน กล้องเขาจะมีสายสองเส้น ที่กล้องนี้นะเขาจะมีสายสองเส้น สาย ยู เอส บี สีฟ้าเนี่ยนะครับ ลองดูก่อน นี่ อ่า นี่นะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น พวงนี้พวงนี้ก็จะมีสายเส้นนึงอันนี้เป็นกล้องหลัง ต่อไปข้างหลังได้ แล้วก็ในพวงเนี้ยเขาก็จะมีสายอันนี้เส้นหนึ่งเป็นสายกล้องถอยนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบกับปลั๊กเมื่อกี้ที่ผมบอกนะว่าเป็นกล้องถอย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง on กุญแจก่อนนะเพราะว่าเราจะลอง test กล้องก่อนก่อนที่เราจะเดินสายไฟนะไม่งั้นเดี๋ยวถ้ากล้องมันเสีย เราจะได้เช็คเลยว่าอะไรเสียบ้าง ก่อนที่เราจะเดินนะครับไม่งั้นเสียเวลาเรา จอติดแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลงโปรแกรมกล้องนะครับ You use use อ่า use English use English interface ใช้ภาษาอะไรครับพี่ใช้ภาษาอังกฤษเนาะหน้าเครื่องอ่ะ หน้าเครื่องใช้ภาษาอังกฤษเนาะ ไอหน้าเครื่องไอไอไอตัวหนังสือตัวอักษรบนเครื่องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับผมได้ตั้งให้
น้องสาวใช้อ่ะภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อ่า เนี่ยอันเนี้ยในเป็นภาษาอังกฤษอยู่
เออภาษาอังกฤษก็ได้
โอเค อ่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวนะสาย ยู เอส บี เดี๋ยวเราเสียบก่อนอันนี้สาย ยู เอส บี นะยังไม่ได้เสียบเดี๋ยวเสียบ นี่ครับเสียบแล้วมันจะขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวเรา test ให้จบก่อนเลย กดเข้ามานี่แล้วก็ File Manager ครับ อ่า ยู เอส บี สอง เนี่ยมันสแกนอยู่เดี๋ยวเราจะทำการลงแอปก่อนนะลงแอปนี่ เอฟ วี Card อะไรเนี่ย ดี วี อาร์ ดอท เอ พี เค นะครับลงแอปนะ กดลงไป อ่า install ครับ แล้วก็ accept อ่า open ครับ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่ากล้องมันใช้ได้ไหม ก่อนที่เราจะเดินนะอ่า arrow arrow อ่าโอเคนี่กล้องหน้า อ่านี่กล้องหน้า นะ แตะหนึ่งทีนะครับกดนี้สลับกล้องนะอันนี้กล้องหลังกล้องหลังใช้ได้แล้วทีนี้ พอเรารู้แล้วว่ากล้องหลังใช้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมกดออกก่อน เราจะต้องเทสด้วยว่าไอ้กล้องถอยเนี่ยมันติดไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้เขานะว่า จะต้องไอ้นี่นะเดี๋ยวผมดูสายก่อน มันน่าจะมีสายเหลือมาอยู่ วิธีการทำงานของกล้องถอยนะครับคือ ต้องมีไฟ จ่ายเส้น black เนี่ยเส้นสีน้ำตาลด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะ คือเดี๋ยวเราจะต้องต่อกับไฟถอยมาให้แต่ว่าตอนเนี้ย ผมแค่อยากรู้ว่ามันถอยแล้วมันจะใช้อุ้ยถอยแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะผมก็จะเอาไอ้เส้นสีน้ำตาลเนี่ยไปหาทิ่มสายไฟเอา ชึบชึบชึบ อันนี้ง่ายที่สุดเลยก็คือ มันมีปลั๊กไฟอยู่ข้างบน มันจะมีปลั๊ก ปลั๊กไฟถอยอยู่ข้างบนมันจะมีไฟอยู่เส้นหนึ่งเดี๋ยวลองคำดูก่อนว่าเส้นไหน ผมจะเทส ผมว่าน่าจะสีม่วงไม่ม่วงกับชมพูอ่ะ นะเดี๋ยวผมลองก่อนนะ จริงๆอ่ะมีไขควงเช็คไฟก็ได้นะ ก็รู้แล้วว่าเส้นมีไฟไหม แต่ว่าไม่ได้เอามา อ่านี่ อ่ะกล้องถอยติดแล้ว อันนี้คือถ้าเราใส่เกียร์ถอยจะเป็นภาพแบบนี้นะ อ่า if you are reverse car send this setting setting camera setting camera อ่าฮะโอเค เอากล้องออกนะ ตอนนี้เท่ากับว่ามันใช้ได้ละ อ่าไหนๆก็พี่เจ้าของรถก็นั่งแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเอ่อ app app for app for see เอ่อ camera high definition record yes to open if if you don't open this app อ่ะ your start car uh dash cam has already already to start
Automatic.
yes yes automatic and your turn off dash cam not uh turn off ah yes uh if you want to see playback your touch นะอ่า
Playback.
อ่า yes playback I have have video have video playback if if you want to uh lock this video uh
Six.
if if have accident
Mm.
you want you want to save your touch your touch your your video have have key you put key อ่า lock lock video success your video in lock you put lock have one video for your lock
Uh, you save, you keep that one, save it.
อ่า อ่าฮะ
Lock video.
yes yes อ่า
Play again
ฮะ yes
if you want to
or your your drive uh video next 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 and if it full
full
if if it full new video delete delete back yes automatic your lock not delete
delete automatic. Not okay.
yes yesอ่า you use use uh use long use long time
Mm.
uh you want to format you อ่าต้องใช้คำว่าอะไรวะต้องต้องต้อง
One month.
format อ่ะเออ format format if if you drive long time อ่ะอ่า video have lock but you don't see is this mem อ่ะ full
Mm.
อ่าฮะอ่า format card your your touch and this setting
Setting.
yes format yes finish format card easy easy to use
Mm.
okay
Clear all.
yes clean clean if if you die to travel not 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 uh not your husband your drive only one don't don't for she to look your drive drive to home you got format she she not understand โอเค แซวเล่นนะแซวพี่เขาเล่น โอ้อัดวิดีโอ
If I go somewhere,
อ่า yes yes she don't know
clear, clear.
if
Claudia Forman.
but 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 you don't know she she
She check, check, check.
she she no she she put app put app G P S your dial she know.
Same. She can follow me
<laughs>
where I am.
You you travel อ่ะ to see left and right อ่ะ she come you <laughs>
And you get in trouble, huh?
โอเค
Problem, problem.
โอเค เดี๋ยว now now finish I setting all เพราะตอนนี้ผม test เฉยๆว่ามันใช้ได้ไหม พอใช้ได้เสร็จเดี๋ยวเราจะได้เดินสายเลย เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าผมทำแล้วอ่ะ แล้วผมไม่ได้เช็คอ่ะ ถ้ามันไม่สายมันเสียผมต้องมารื้ออีก ใช่ ตอนนี้เสร็จละ เดี๋ยวผมก็จัดการละ เดินสายละ อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเสร็จ โอเคครับ one hour to finish.
No problem.